ป๋าท่อโหดจัดครับ แอล ซี เจ็ดศูนย์แปด อ๋อสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม คลิปนี้อยู่กับรถไถสายโหดครับ เนี่ย พอโหดลั่นเลยครับ อยู่กับทีมงานพอนำนาจครับ โอ้ย โอ้โห แรงดีนะวะ อ่าแม่ดู อู้ ทำปั๊มมาหรือเปล่าเนี่ย นี่ครับดูหลังบ้านสวยๆครับนี่ตรงนี้ อู้บ้านหลังใหญ่ไหม โอ้ยยกล้อครับ <laughs> เนี่ยตอนนี้หกล้อรอไม่ได้ครับนู่นไปเทนู่นเสย เออเอา ไปเทนู่นก่อนนะครับ ไม่เป็นไร เราดูรถไถไปก่อนนะคลิปนี้ อุดแก้วหูไว้ดีๆครับพี่น้อง อ่า ยังไงยังไง โอ้ดินเปียกดันยากครับ เอออ่านยืออ่านเอออ่านยืออ่าน เอออ่านยืออ่านเอ๊เด็กได้อ่ะ <laughs> โอ้โห สุดยอดครับ คนขับรถไถทีมงานนี้นี่ขับมันจริง ขับโหดเหมือนโกรธใครมา โกรธเมียมาหรือเปล่าเนี่ยฮะ เออ เมื่อเช้าไม่ได้กับเมียแล้วเปล่าวะ <laughs> หยอกหยอก เอออ่านเอออ่านเอออ่านเออ โอ้ สุดจัดครับ นี่ถ้าไม่มีผานหลังนะดันไม่ไปหรอก รถเบา โอ้ เอออ่าน โอ้ โอ้ดูครับ แม่แรงจริงรถไถกันนี่ นี่ถ้าเอายันมาเสียตินมาดันคู่กันนี่โอ้ ไม่รู้จะฟังใครครับเสียงท่อ นี่ครับฉีกไปเรื่อยๆครับเอื้อเอื้อเอื้อ โอ้โหดันไกลเลยครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์ครับพี่น้อง โอ้บ้านหลังนี้นี่น่าจะประมาณ สามสี่ ล้านเนาะ ดันไม่สนใจใครครับดันอย่างเดียว มีหน้าที่ดันดันอย่างเดียว เอ้ยยกล้อครับนี่ ทีมงานยูคา ยูคาซิ่งครับนั่น เอื้อ เดี๋ยวเราไปยืนฝั่งโน้นกันเพราะว่าท่อมันยิงไปฝั่งโน้นครับ น่าจะแก้วหูแตกแน่นอนครับฝั่งโน้น นี่ เฮ้ยคันนี้มาตรงนี้หน่อยดิ มาเลยมาเลยมาเลย โอ้รถดำมาแล้วครับ ติดแน่นอนเชื่อดิ โอ้ อันนี้งานเที่ยวนะพี่น้อง เย็บ เออโอ้ยอยู่เลยครับ ไปไม่ได้หรอกครับใส่มาขนาดนี้แล้วดินเปียกด้วย รถไถดันตายเลยไง โอ้ท่อเลด สวยจัด ปิดทางเดก้าเลย นี่ เอาตรงไหนดีเดก้า นี่เอาตรงนี้แหละ อุ้ย โอ้อยู่ครับ ไม่มีใครถอยถึงหรอก อยู่แถวนี้แหละ น่าจะรถไถสองคันเนาะคันเดียวดันไม่ทัน โอ้โห ไม่มีหมดไม่มีหมดไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ไปได้เสย โอ้โห ก็เก็บไว้ตรงนั้นก่อน ดันยาวเลย นี่เก็บไว้แถวนี้ก่อน ฉีกตรงนี้หมดก่อน เออ อืมโอ้ ทีเทนี่เยอะมากครับ แหมหน้ารถมาวิ่งนี่วะ เนี่ยผมเต็มนี่เลยครับ โอ้โห น่าจะหลายพันเที่ยวเลยครับตรงนี้ แหมทีมงานพรอำนาจได้งานใหญ่จริงๆ ผมไปเรื่อยๆครับไม่มีดินก็หาไปเรื่อยๆ เออทิ้งไว้ตรงนี้แหละก่อน อย่าเพิ่งเอาไป เปิดทางก่อน เออ อ๋ออย่าเพิ่งเอาไปเพิ่งเอาไปไกลเออทิ้งไว้นู่นแหละ นี่ รีบเปิดตรงนี้ให้มันได้ที่เทก่อน อืม เนี่ยดันไว้แถวนี้ก่อนนะครับแล้วเปิดตรงนี้หมดรีบเปิดตรงนี้หมดไม่งั้นรถดัมมาไม่มีที่เท เออ ไม่ต้องดันยาว นี่ไปสอนเขาอีกยี่ เอา บายบายครับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวจะ คลิปหน้าก็เดี๋ยวดูรถดำกัน เออ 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 ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ สักหน่อยไหม